โอ้แสงย้อนแหน่จังหน่อยพี่น้องบรรยากาศ บ้านดงตาหวาน ตำบลแก้งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นครับ ตอนนี้บ้านหลังนี้งามแต่ว่าย้อนแสงทั้งพี่คอกงัวเพิ่นครับ คอกงัวเพิ่น เลี้ยงงัวอู้งัวมีแต่ตัวบักใหญ่งัวพันธุ์เนาะ วันนี้มากับไอ้เก่งเคยบนคนเมืองเขมมาเลาะบ้านตอนนี้ มานี่กับบ้านดงตาหวานว่าซั่น
บ้านดงตาหวาน
ตำบลแก้งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับ จะพาพี่น้องขึ้นไปเบิง วัดภูน้อย800 เมตร
มันขึ้นโค้งขึ้นโค้งมันดัดชื่อไปสมมติ
ภูน้อยว่าซั่นจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิง ทางเลี้ยวหมองบ้านดง ตาหวานเนาะ ครับขอบคุณครับ โอ้ ขอกงัวเพิ่นเลี้ยงงัว งัวพันธุ์บักใหญ่เลย <laughs> สวัสดีครับ โอ้เอาหญ้าเลี้ยงงัวเนาะ ทั้งพี่สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิงวัดทั้งเทิงครับผม ทั้งที่เป็นร้านค้า ร้านค้าชุมชน ขายหยังในหลายแนวตัวนี้ ซุ้มประตูทางขึ้น จะเป็นวัดหรือเป็นสำนักสงฆ์บ่ล่ะลืมถามแต่ว่า ถามว่าเป็นวัดเพิ่นว่าเป็นวัด ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง บ้านดงตาหวาน ทางขึ้นไปวัดภูน้อยว่าซั่น เคยได้ยินแต่ชื่อ แต่ว่าบ่ได้เลาะในบ้านดอกแต่ มาจอดถามพี่น้อง พ่อใหญ่เราอยู่ทาง นี่ล่ะทางที่ขึ้นวัดนี่ก็เลย ถามทางขึ้นวัดครับ อันนี้เป็นบ้านดงตาหวาน สวัสดีครับ ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปบันวัด ถ่ายคลิปทางขึ้นวัดครับ ครับ ตำบลแก้งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้น บ้านดงตาหวาน โอ้เป็น อิหยัง ยางเนาะต้นยางสวนยาง
อันนั้นเป็นหยัง
บรรยากาศ
บ่ขายร้านเหรอ
เป็นบ้านดงตาหวานเนาะทางขึ้นวัดภูน้อยว่าซั่น บ้านเพิ่นก็อยู่นำสวนยางเนาะ
แม่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่าน
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านอยู่นำสวนยาง
ความสะดวกสบายครับตื่นเช้ามากก็กรีดยางโลด แดดก็ออกแล้วครับผม
แดดกำลังออก
ตอนนี้เฮาก็กำลังเดินทาง จักมันออกจากบ้านหรือบ่ทันได้ออก บ่ทันได้ออกดอกเนาะ ยังอยู่ในเขตบ้านดงตาหวานเนาะ
อยู่ในเขตบ้านดงตาหวานอยู่ครับตอนนี้
แต่ว่าบ้านเพิ่นแท้ๆ จักอยู่ไสบ้านใหญ่เพิ่นนะครับ อันนี้เพิ่นกระจายออกมาอยู่ตามไฮ่ยางสวนยาง แต่ว่าตอนนี้เฮาสิขึ้นไปเบิ่งก่อนว่าอิหยังเกาะ วัดภูน้อยเนาะ
วัดภูน้อย เฮาจะขึ้นไปเบิ่งวัดภูน้อย
เดี๋ยวจังได๋หามีเวลาหื้อหาลงมา เฮาจังไปเบิ่งหมู่บ้าน บ้านดงตาหวาน ตำบลแก้งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ตอนนี้เฮาเดินทางมา แต่ว่าบรรยากาศดีเนาะ
ดี
ร่มรื่นดีขนาด
แม่น ช่วงนี้แฮ่งเป็นช่วงต้นไม้สีเขียวงามครับ
แม่นครับ สิลงทางนี้บ่
สิไปหยังทางนั้น
ทางลัด
ห่วย ลัดไปไส ลัดไปอันโคกได้แนวนะ
โอ้
โอ้ เด้ มาฮอดนี่
คอนกรีตมาสุดนี่พี่น้อง มันสิเข้าเขตวัดแล้วบ่จักหน่อยนี่
เอ้ย แม่นบ่
อาจสิย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แดดแฮง แดดกำลังออกแล้ว แดดจ้าเลย เด้ เข้าเขตวัดเพิ่นแล้วพี่น้อง
ตัวนี้ดิ แม่นซั่นบ่
แม่นครับ เดี๋ยวแต่ว่าเฮาสิขับรถขึ้นเทิงภูได้อยู่บ่ มันเป็นภูน้อยๆนะครับ สมชื่อวัดอยู่
เออ
แต่ว่าเบิ่งก่อนพี่น้อง ถ้าเฮาขับขึ้นบ่ได้ก็สิจอดละ ค่อยๆพาพี่น้องย่างขึ้นไปเนาะ
เออ ตอนนี้ยังเช้า
ปลอดภัยพี่น้อง ยังเช้า ว่ามันบ่ชันปานใด มันก็ชันเติบอยู่เด้
เออ ชัน ชัน ชัน
ย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ
ย้อนแสงจักหน่อย
โอ้ย
ถ้ามาตอนนี้ช่วงเช้า เอ้า ทางนี้
โอ้ย ขึ้นบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาต
ขึ้นได้แล้ว เพิ่นขึ้นไปพุ้นอยู่หั่น เห็นบ่ เขาขึ้นไปอยู่หั่น
ถ้าผมขึ้นมือเดียวหนึ่งติแหละ
มา ผมสิถือให้
โอ้ย แม่นบ่
เออ มา
เอาจังซั่นเลยบ่
แม่น
แม่นพี่น้อง พุ้นน่ะ งามงาม
งามงาม โอ้ ทางไปนี่ก็งามงามนี่ ทางไปนาบ่นี่
เฮาบ่ค่อยๆย่างขึ้นไปบ่งามเด้
โอ้ย โอ้ เอารถไหลขึ้นไป
ฮะ
รถไหลขึ้นไปก็ได้ อันนี้ โอ้ งามคือกัน
มาที่ละไหลขึ้นบ่ทันได้กดอยู่
เอ้า กดติล่ะ จังกะตัดเอาเด้อ
อ่ะ ไปพี่น้อง
โอ้ งามเว้ย งามงามครับพี่น้อง
ค่อยๆขึ้นไปนำกันครับผม โอ้ สวยงาม
จังใดก็อย่าฟ้าวลงมาเด้อ ผู้ขึ้นไปก่อนน่ะ
โอ้ย งามโขดหินเนาะ
เออ
แสงแดดลงมาพุ้นน่ะ เพิ่นมีพระ คล้ายๆพระธุดงค์แบกกลด แล้วก็มีไม้ขันเฒ่า ย่างเรียงกัน ขึ้นภูครับผม
โอ้ ว้าว สุดยอดเลย
สวยงามมาก
สวยงามมาก
ข้างๆก็เป็นพระลานหอพระลานหินครับ แต่ว่าเบิ่งบ่ค่อยได้ตอนนี้ เฮาต้องเบิ่งทางก่อน <laughs> เดี๋ยวจังขึ้น จังย่างชมวิวนำกันครับ
เออ
พาพี่น้องเลาะเบิ่ง
วัดงามเนาะ
ภูน้อย บ้านดงตาหวาน
แต่แสงเข้าอยู่แต่หันงาม
แสงสะท้อนแดดมาเนาะ พุ้นน่ะ เออ ขี่ย้อนแสงขึ้นไปเลยพี่น้อง
เออ งามงาม สุดยอดบรรยากาศเลย โอ้
สวยงามมาก
ทางคือกระโดกกระเดกแท้ โอ้ พระเพิ่นกำลังฉันข้าวเด้อ ยายนั่นลาวบอกขึ้นพอดีขึ้นไปฉันข้าวกับพระเพิ่นว่า โอ้ เว้าผิดแล้วว่า ขึ้นไปกินข้าวกับพระเพิ่นกำลังฉันเพิ่นว่า เออ
เอาขึ้นมาข้างบนแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถก่อนแป๊บ
โอ้ย
หนึ่งครับผม
จะมากระโดกกระเดกแท้เด้
สวยงาม
โอ้ย โอ้ ลงก่อน โอ้ มีผู้มาต้อนรับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ย มาต้อนรับ ลูกศิษย์วัด ทักทายเพิ่นแหน่ ไอ้สีนิน หมู่กันหมู่กันหมู่กัน
มาข้าวเดียวได้หมู่แล้วเนาะ
เออ โอ้ยนะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังมาจังหันเช้า เขาเอิ้นจังหันอยู่เพิ่น จังหันเนาะ โอ้แม่ธรณีบีบมวยผม โอ้ยต้อนรับดีครับ ไปพาทัวร์พาทัวร์ไอ้เก่งวะ วัดภูน้อย บรรยากาศวิวงามงาม ก็มีโอกาสก็มาเที่ยวมาชมได้ครับ มาทำบุญมาอันนั้นได้
ล่างเลยบ่นี่
ฮะ
ย่างมาข้างล่างเลยบ่
ห่วย
สวยงามมากครับผม
ย่างฮอดข้างล่างพุ่นบ่ โอ้งามเนาะ
สวยงามหลายเลยครับเด้อ วัดภูน้อยอยู่ในเขตบ้านดงตาหวาน ตำบลแก้งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
โอ้งามอีหลี พระอันธุดงค์เนาะ เป็นพระธุดงค์อันเนาะ เพิ่นปั้นเป็นพระธุดงค์เป็นแถวขึ้นมางามหลายพี่น้อง ทางขึ้นเพิ่นก็เอาปอกอันนั้น ปอกร้อยเส้นเนาะ มาปลูกบักถั่ว เอ้ย บ่แม่นปลูกบักฮุ่ง มันบักถั่ว ปลูกบักฮุ่ง หมากไอ้มะนาวกำลังเป็นหมาก เพิ่นก็มีน้ำหยดให้ ทางขึ้นพุ้นนะ ทางพุ้นก็เป็นพระลานหิน เดิ่นหิน งาม เป็นร่องหิน
สวยงามมากเลย
สวยงามมาก โอ้ บักนาวกำลังหมากเลย โอ้ย ต้นนี้ก็แฮงหมากหลายหน่วย โอ้ มะนาวว่าซั่น เพิ่นปลูกมะนาวกำลังดอกก็มี โอ้ งามแฮง กำลังดอกงามๆเลย ทางขึ้นวัดเพิ่นปลูกมะนาวขึ้นไป โอ้ ดีคัก เป็นแถวอยู่ ก็บ่หลายต้นดอก หนึ่งต้น สองต้น สามต้น นอกนั้นก็จะเป็นบักฮุ่งบักหยัง ทางไปก็เป็นพระลานหิน ลงไปมีศาล ศาลหยังรู้ล่ะ จักศาลหยัง บ่จัก แต่สาธุ ไปบ่ถึงดอก แต่ขออนุญาตเด้อ ไหว้เพิ่นอยู่นี่ก็ได้เนาะ สาธุ ขออนุญาตถ่ายภาพ จั่งใดก็ขออนุญาตมาถ่ายภาพวิวงามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง จั่งซี้ครับ โอ้ หมากอันนั้นเนาะ มันกำลังเป็นหมาก ต้นพุดผากำลังเป็นหมาก เป็นหมากหรือเป็นดอก เป็นดอกหรือเป็นหมาก เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ โอ้ หมาก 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 หมากเพิ่นเหลืองๆ ต้นพุดผา ต้นพุดผา ต้นพุดผาที่เฮาเก็บดอกหอมๆเด้ เพิ่นเป็นหมากนี่ กำลังเป็นหมาก ก็หมากสุกสิหวานหอมเลย นกก็มากินอยู่ จะเบิ่งพุ้น อู้ เพิ่นเป็นถ้ำอิหยังคือดีแท้ เป็นถ้ำเป็นหินอิหยังคืองามแท้ นั่นน่ะ
งามอยู่เด้
งามเด้ เป็นถ้ำ ทางเทิงก็มีกุฏิแล้ว บ่แม่นศาลา กุฏิเลยล่ะ กุฏิยาคู พุ่นยาวลงไปฮอดทางพุ่น เดี๋ยวพานับเบิ่งว่า พระธุดงค์ที่เพิ่นปั้นเป็นแถวขึ้นไปจะมีจักองค์เด้อ นี่องค์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
โอ้แต่ว่าย้อนแสงขึ้นไปแต่ว่าก็สวยงามไปอีกแบบนึง
12
โอ้แต่เรื่องกำลัง
13 14 15 16 17โอ้นับบ่ถ้วนแล้วตาลาย
เข้าบางทีผมซื้อได้นี่
ใส่องค์ใด
21 22 23 24 25ครับ25ฮอดหม่องเสาไฟ
โอ้โห25หอนหมองเสาไฟ ไอ้เก่งเราหนับรถอันนั้นเนาะ ตาเราดี
เริ่มสิเมื่อยแล้ว
หอดเสาไฟจักองค์เกาะ
25
25
ครับที่นี้มัน
26 27 28 29 30
26 27 28 29 30ฮอดหม่องเสาไฟอีก
แม่น29องค์แล้ววะ ว้างามหลาย แต่ย้อนแสงจักหน่อยแต่ก็งามครับ พุ่นไอ้เก่งเรา นับ ตาเราดี
นี่ก็เสียงเศร้าเมื่อย
ไผ
30เราเพิ่มมากันเนี่ย31เฮ้ยผมว่า30เพิ่ง25ฮอดดี นะลืมเรื่องผ่านนี่ว่า25กับ30บุฮอดดีโอ้
ลืมแล้ว ลืมแล้ว
25ก็30ผมว่า25บ่เฮ้ย
25หอดเสาไฟ
26
27 28
7 28 29โอ้30พอดีเลย
30องค์
แล้วก็กับสององค์อยู่หน้าประตูทางเขาเป็น 32
เออ ใส่สององค์โอ้ทั้งพุ่น หน้าศาลาสององค์ โอ้แค่นี้ก็เมื่อยเนาะ <sighs> บ่เมื่อยเลยบ่แม่นแต่มันลาดสั้นขึ้นมาได้นี่ หอระฆังก็อยู่ทางๆพี่
นั่งขึ้นเขาตำอีกกันเรื่อย
โอ้ยอย่าเว้าเด้อแฮงว่าทันได้กินข้าวอยู่
หลังจากเขาพาพี่น้องย่างลงไปจนฮอดข้างล่างแล้วกันนับพระพุทธรูปขึ้นมาประมาณ30องค์ตอนนี้เรากำลังสิกลับลงไปแล้วครับแต่ว่าเราขี่รถ มันก็สิหวาดเสียวแหน่จักหน่อยโอ้ย
กลับลงจากวัดภูน้อยแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็ลงไปนับ ย่างขึ้นมาโบ้ยหอบแพ้แขกบ่จักไผแล้ว
สวยงามมากครับเบิ่งที่ล่ะ
เออโอ้งามเนาะ
ท้องฟ้าเนาะ ตัดกับท้องฟ้าตัดกับป่ายางเขียวๆ
แม่นงามคักเนาะ พุ่นน่ะท้องฟ้าครับโปร่งดี ท้องฟ้าก็สดใส แดดก็สดใส พระก็สวยงามโอ้ยบรรยากาศได้เลยวัดก็บ่แม่นวัดน้อยๆเด้อครับพุ่นยาวไปทางพุ่นอยู่ ยาวตั้งแต่ตีนภูขึ้นมาทางภูนี่แหละครับแต่ว่าเฮาขึ้นทางพีมันก็เลยเป็น อยู่อันนี้มุม ยอดภู ก็บ่ปานใดครับแต่ว่าวัดจะอยู่ทางพี
สนผมเนาะ
เออ พี่วัดจะเริ่มแต่ทางพีไปพุ่น
นี่ละตอนนี้เขากำลังออกมาแล้วครับจากวัดภูน้อย
วัดภูน้อย
บ้านดงตะวัน
ตำบลแก้งเค็ง
อำเภอ
กุดข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
โอ้ยเว้าสวนกันครับ แต่เสียงเพิ่นสดใสกว่าเฮา เสียงวัยรุ่น
โอ้ย
เบิ่งเบื้องหลังเพิ่นนำครับนี่กว่าจะได้แต่ละคลิปครับบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องไอ้เก่งเคยอุบลคนเมืองเข็มพาเที่ยวพาเลาะหุ่นมือเดียวครับ
มือเดียวพุ่นนะครับเด้อ
วัดนู่นนะ
ใส่ความระ
กว่าจะได้
กว่าสิได้พี่น้องเบิ่งคลิปงามๆสวย
ป่ายางบรรยากาศร่มรื่นดี
สวยงามมากร่มรื่นโอ้ยเป็นอุโมงค์เลยเนาะ
โอ้
อุโมงค์ต้นยาง
โอ้ก็บ่ไกลเนาะจากปากทางเข้ามาพี่ประมาณ 800 800
แต่ว่า800โลได้
เอ้า
800เมตร
ถามมัน
ใหญ่แล้ววะ
ยายอันทางหน้า
ไกลดอก800โลแล้ว
800โลเจ้าก็คือ
ลงไปฮอดภาคใต้พุ่นละ800โลโอ้
โอ้ยเราเอาผีจังวะ เออขึ้นมาใกล้ๆนึง
ตอนนี้เขาก็
อ๋อเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นคือมันนอนคักแต่ลูกพี่ลูกพี่
ลบแม่ลบแม่
ลูกพี่โอ้ยนอนกลางถนนคนทั้งหน้ากันอีกอ๋อลูกพี่
อ่ะพี่น้อง
คักแท้เด้เจ้าถิ่น
ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องอยู่ดีเมี่ยงทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้คือกันเนาะครับเนาะ ผมกับไอ้เก่งเคยอุบลเคยเมืองเข็มกะเดินทางกลับก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ